ตามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการ
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ เหตุการณ์วันนี้ครับ เรามีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 เพิ่มขึ้น หนึ่ง รายครับ เป็น หนึ่ง รายจาก state quarantine นะครับทำให้เรามีผู้ป่วยทั้งหมดในประเทศไทยคือ สามพันสองร้อยเก้าสิบแปด รายครับ และเที่ยวนี้เราไม่มีการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเรามีผู้ป่วยเสียชีวิตไปแล้ว ห้าสิบแปด คนด้วยกันนะครับ และเราก็ยังมีผู้ป่วยอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายครับ ที่อยู่ในโรงพยาบาลครับนะครับ ขณะนี้ครับแผ่นดินไทยเป็นพื้นที่ที่มีการปลอดการติดโรค COVID-19 ในประเทศเป็นเวลามากกว่า หกสิบ วันครับ เป็นพื้นที่สีเขียวครับนะครับ ส่วนใหญ่แล้วขณะนี้เราติดมาจากต่างประเทศทั้งนั้น เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คืออยู่ที่ state quarantine นะครับ และเราขณะนี้อยู่ในภาวะที่มีการมีการผ่อนคลายนะครับ สิ่งที่มีความเสี่ยง ขณะนี้สิ่งที่มีความเสี่ยงได้ผ่อนคลายตั้งแต่ความเสี่ยงน้อย ขณะนี้มีความเสี่ยงมากแล้วก็มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเป็นวันที่เราอยู่ในภาวะ ผ่อนคลายระยะที่ห้า ความเสี่ยงสูงมากนะครับ กว่าหนึ่งเดือนแล้ว และเราก็มีการไม่ติดในประเทศไทยเลยถึง หกสิบ กว่าวัน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่พี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันทำให้ประเทศไทยครับ ให้แผ่นดินไทยครับ เป็นที่เชิดหน้าชูตาของเราให้เรามีความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย ในความเป็นแผ่นดินไทยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่หนักหนาอะไรเลย ที่เราช่วยป้องกัน ป้องกันตัวเราด้วย และป้องกันประเทศ รักษาชื่อเสียงกับประเทศไทยด้วยครับ เพราะวันนี้ทั้งโลกนี้มีวิกฤตด้วยการระบาดของ COVID-19 นะครับ ทั้งวัน เรามีการแพร่ระบาด สองแสน กว่าคนในหนึ่งวัน ในขณะที่ประเทศไทย ศูนย์ คนในหนึ่งวันนะครับ ช่วยกันต่อไปครับ พี่น้องคนไทยทุกคนครับ ช่วยกันเพื่อประเทศไทย เพื่อแผ่นดินของเรานะครับ มาดูต่อครับว่าเราได้พ้นระยะวิกฤตมาหลายครั้งนะครับ โดยเฉพาะยิ่งครั้งที่มีการแพร่ระบาดไปทั่วประเทศนะครับ ประมาณเดือนกลางเดือนมีนาคมครับนะครับ แล้วเราก็ปิดประเทศนะครับ ขณะนี้เราก็ยังปิดอยู่นะครับ ปิดประเทศ แล้วเราก็อยู่บ้านกัน จากนั้นเราก็เริ่มผ่อนคลายกันนะครับ จากนั้นมาหลังจากเดือนเมษายนเป็นต้นมานะครับ เราก็เริ่มคลี่คลายครับ การแพร่ระบาด COVID-19 ลดลงเรื่อยๆครับ จนกระทั่งเป็นศูนย์ เป็นเวลา หกสิบ กว่าวันแล้วนะครับ นี่คือความสำเร็จที่เราทำมานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทุกคนช่วยทำต่อไปครับ การ์ดอย่าตกนะครับ มาดูต่อครับว่าจากนี้ครับ คนไข้หนึ่งคนนั้นมาจากที่ไหนนะครับ คนไข้หนึ่งคนมาจากคนไทยครับ มาจากสหรัฐอเมริกาครับ เป็นทหารไทยอายุ ยี่สิบหก ปีครับ กลับจากการฝึกที่ฐานทัพฮาวายนะครับ มีอาการครับ ครั้งแรกเนี่ยพบจำนวนหนึ่งนะครับ มีอาการ แล้วก็คนคนนี้ก็ยังไม่พบเชื้อ ขณะนี้พบเชื้อแล้วนะครับ ก็รับการรักษาที่โรงพยาบาลครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้ state quarantine คือที่ป้องกันไม่ให้เป็นที่กรอง ไม่ให้มีการแพร่ระบาดของโรค COVID-19 ในประเทศไทยครับนะครับ เราก็มีคนไทยที่และคนต่างประเทศที่มาใช้บริการ state quarantine นี้ถึง ห้าหมื่น กว่ารายแล้วนะครับ แล้วเราก็พบว่ามีเชื้อประมาณ สามร้อยหกสิบเอ็ด รายครับนะครับนี่คือสิ่งที่ความสำเร็จของการที่มี state quarantine นะครับแล้วครับขณะนี้ครับคนไทยครับขณะนี้ประเทศไทยยังปิดประเทศอยู่นะครับคนต่างชาติไม่ให้เข้าประเทศยกเว้น จะมีการติดต่อเป็นรายๆไปเช่นคณะทูตหรือนักธุรกิจนะครับแล้วก็คนไทยเท่านั้นครับที่เข้าแผ่นดินไทยได้ขณะนี้คนไทยก็มีการจองพื้นที่ใน state quarantine จองตั๋วเครื่องบินจองเที่ยวบินเข้าสู่เมืองไทยทุกวันครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เราทุกคนครับช่วยกันครับนะครับแล้วก็มาดูมาดูว่าอันดับของประเทศไทยอันดับที่เท่าไหร่นะครับในโลกนี้ที่มีการระบาดของโรค COVID-19 นะครับขณะนี้นะครับเรามีคนทั้งโลกเป็นแล้วเกือบสิบเจ็ดล้านคนครับคือ สิบหกล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดสิบหก รายด้วยกันนะครับแล้วก็ประเทศที่เป็นมากที่สุดคือสหรัฐอเมริกาครับ เป็นทั้งสิ้น สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบสาม รายครับประเทศไทยครับเป็น สามพันสองร้อยเก้าสิบแปด รายครับอันดับที่หนึ่งร้อยหกครับนะครับถ้ามาดูต่อครับว่าการที่เสียชีวิตจากโรค COVID-19 นี้ทั้งโลกเสียชีวิตไปแล้ว หกแสนหกหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก รายครับ อันดับที่หนึ่งที่มีเสียชีวิตมากที่สุดคือสหรัฐอเมริกาครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ รายครับประเทศไทยครับห้าสิบแปด รายครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยอยู่ในอันดับที่หนึ่งร้อยสิบครับ นี่ครับนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คนไทยทุกคนช่วยกันทำช่วยกันทำให้มี COVID-19 น้อยที่สุดระบาดน้อยที่สุดเป็นน้อยที่สุดแล้วก็ตายน้อยที่สุดครับนะครับช่วยกันต่อไปครับนะครับทีนี้มาดูครับรอบบ้านเราครับประเทศรอบบ้านเรานะครับในอาเซียนนะครับ พม่าเวียดนามลาวกัมพูชาและมาเลเซียคุมได้อยู่หมดครับแต่ความสามารถในการควบคุมก็มีแตกต่างกันนะครับเที่ยวนี้ครับเวียดนามมีการแพร่ระบาดในหนึ่งวันนะครับสิบห้าคนแค่สิบห้าคนสิบคนสี่คนนะครับเขาก็ตื่นเต้นกันแล้วเพราะว่าเขาไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศเลยเป็นเวลาร้อยกว่าวันนะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงต้องรีบจัดการระดมสรรพกำลังหยุดมันให้เร็วที่สุดครับนะครับมาเลเซียครับมีการแพร่ระบาดในหนึ่งวันคือสามสิบเก้าคนครับส่วนประเทศที่น่า เป็นห่วงในสองชาติครับในอาเซียนคืออินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ทั้งสองชาตินี้มีการแพร่ระบาดในหนึ่งวันเป็นอัตรา หนึ่งพัน ถึง สองพัน คนต่อวันครับ ส่วนอินโดนีเซียครับหนักที่สุดมีคนเป็นทั้งสิ้นแล้วแสนกว่าคนครับ หนึ่งแสนสองพันห้าสิบเอ็ด คนครับส่วนฟิลิปปินส์ครับเป็นแล้ว แปดหมื่นสามพัน คนครับ นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ทั้งสองชาตินี้กำลังแพร่ระบาดอยู่ทุกวันแล้วก็ตัวเลขก็สูงขึ้นนะครับ ทุกวันยังไม่มีลดลงนะครับ สิ่งที่ อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์แตกต่างก็คือจำนวนคนที่เป็นและเดิมฟิลิปปินส์เคยควบคุมอยู่ครับพอมีการผ่อนคลายก็เพิ่มพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นสองชาตินี้ในอาเซียนยังคงน่าเป็นห่วงที่สุดนะครับไปดูกันต่อไปครับนะครับทีนี้มาดูครับว่าเมื่อประเทศไทยมีการแพร่ระบาดน้อยลงนะครับเราก็ต้องมีมาตรการควบคุม ไม่ให้มีการแพร่ระบาดหรือเมื่อมีการแพร่ระบาดแล้วเราต้องจัดการดำเนินการได้อย่างรวดเร็วครับเพราะฉะนั้นเราจะมีการตรวจสอบมาตรการต่างๆนะครับทุกวันนะครับเอ่อเราพบพบว่ามีการใช้มาตรการต่างๆอย่างเข้มงวดครับอย่างคงที่ครับเป็นประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่บกพร่องนะครับแล้วก็ มีการใช้ไทยชนะถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนประชาชนทั่วไปครับทุกคนครับช่วยกันได้นะครับโดยการเป็นหูตาสอดส่องนะครับถ้าเห็นอะไรผิดปกติไม่ว่าจะเป็นที่ผับบาร์ไนท์คลับนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ภัตตาคารร้านอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นที่คนซ่องสุมมั่วสุมชุมชนชุมนุมกันเพื่อมีความเสี่ยงนะครับท่านสามารถแจ้งมาได้ครับนะครับสายด่วนครับหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้า หนึ่งหนึ่งสามแปดครับนะครับช่วยกันเป็นเป็นหูเป็นตาทุกคนครับเราจะได้มีพื้นที่ที่สีเขียวและน่าอยู่ครับส่วนอีกสำคัญอีกอันหนึ่งครับคือไทยชนะแพลตฟอร์มครับตัวนี้จะเป็นหูตาสอดส่องแทนเราครับจะเป็นเครื่องเตือนเราว่าเมื่อเรามีความเสี่ยงเมื่อเรามีการไปใกล้กับคนที่เป็นโรคนี้นะครับจะจะแจ้งให้เราทราบนะครับขณะนี้มีคนใช้ไทยชนะแพลตฟอร์มแล้วสามสิบเก้าล้านสี่แสนกว่าคนครับคือมากกว่าครึ่งของคนไทยในแผ่นดินไทยครับนะครับส่วนกิจการร้านค้ามีถึง สองแสนแปดหมื่น กว่าแห่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันใช้ให้เป็นนิสัยช่วยกันใช้ให้เป็นปกติเลยครับจะได้เป็นเครื่องประกันว่าเราสามารถจะต่อสู้กับ COVID-19 ได้ต่อไปนะครับมาดูข่าวต่างประเทศครับข่าวต่างประเทศวันนี้จะเกี่ยวข้องกับประเทศที่เคยคุม COVID-19 อยู่แล้วมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับขณะนี้นะครับที่เวียดนามครับ สงบเงียบมาหนึ่งร้อยกว่าวันก็มีการโผล่มาที่เมืองดานังสี่คนจากสี่คนเป็นสิบคนเป็นหลายสิบคนนะครับขณะนี้ก็ได้มีการอพยพนักท่องเที่ยวครับ แปดหมื่น คนออกจากเมืองดานังใช้เที่ยวบินกว่าร้อยเที่ยวบินนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เวียดนามก็อพยพนักท่องเที่ยวออกไปและนักท่องเที่ยวอพยพไปนี่ก็ไปกักตัวอยู่เองสิบสี่วันครับแล้วก็พยายามที่จะให้มันหยุด COVID-19 ให้เร็วที่สุดครับนะครับส่วนประเทศจีนครับก็พบว่ามีการระบาดในพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันตกนะครับที่มณฑลซินเกียงนะครับกับทางเมืองทางตะวันออกเฉียงเหนือครับแล้วก็มีระบาดลามมีคนติดที่ปักกิ่งอีกหนึ่งคนครับเพราะในขณะนี้จีนก็ไม่มีการแพร่ระบาดมานานก็ยังมีการแพร่ระบาดได้นะครับฮ่องกงเช่นเดียวกันครับขณะนี้มีการแพร่ระบาดในระลอกที่สามครับก็ได้คุมเข้มครับยังไม่แน่ใจว่าจะคุมได้อยู่หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เวียดนามซึ่งไม่ได้เจอการระบาดมาระยะหนึ่งแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เจอผู้ป่วยตลอดไปยังต้องต้องเจอนะครับจีนครับพยายามทำให้ กำจัดไวรัสให้หมดไม่ให้มีการระบาดให้เป็นศูนย์แต่ไม่สำเร็จครับก็ยังคงมีผู้ป่วยโผล่ออกมาจากเมืองต่างๆเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยครับทุกคนครับหกสิบกว่าวันแล้วไม่มีการแพร่ระบาดการอย่าตกครับอย่าประมาทครับนะครับนี่คือโอกาสของประเทศไทยครับที่มีโอกาสเตรียมตัวป้องกันการแพร่ระบาดตลอดเวลาตอนนี้เราเตรียมตัวครับถึงไม่มีการระบาดต้องเตรียมตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมนะครับเพื่อตอบโต้การระบาดครั้งต่อไปไม่ให้แพร่ออกไปในวงกว้างนะครับแล้วไม่ให้เกิดผลกระทบต่อทางเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงทุกคนต้องปฏิบัติตามมาตรการส่วนบุคคลที่สำคัญคือเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยครับขณะนี้ครับเรากำลัง มีมาตรการทั้งหลายซึ่งเราต้องคุ้นเคยกับมันนะครับในการต่อสู้กับ COVID-19 ขณะนี้มาตรการบุคคลนะครับมีมาตรการบุคคลมาตรการระดับองค์กรมาตรการทางสังคมแล้วก็มาตรการทางสาธารณสุขนะครับจะเรียนให้ทราบ ดังนี้นะครับ มาตรการส่วนบุคคลก็มีทำกับไม่ทำนะครับ ที่ทำก็คือกินร้อนช้อนกลางการเฉพาะตัวล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยนะครับหน้ากากอนามัยนี่คืออุปกรณ์ป้องกันตัวครับเหมือนกับปืนที่มีป้องกันตัวทหารหน้ากากอนามัยคือป้องกันจากเราจาก การเจ็บป่วยจากไวรัสนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือสิ่งสิ่งนี้นะครับสิ่งที่ไม่ต้องทำคือไม่จำเป็นต้องทำคือการไม่จำเป็นอย่าออกนอกบ้านหลีกเลี่ยงการเดินทางหลีกเลี่ยงการใกล้ชิดสัมผัสกับคนอื่นนะครับหลีกเลี่ยงชุมชนเพราะฉะนั้นหลักการทั้งหมดเหมือนกันหมดคือเว้นระยะห่าง สำคัญที่สุดเลยครับนะครับเพราะฉะนั้นดูต่อครับมาตรการระดับองค์กรก็เช่นเดียวกันครับคือการเว้นระยะห่างทำเช่นทำงานที่บ้านนะครับเหลื่อมเวลานะครับทำธุรกรรมออนไลน์นะครับทำที่ทำงานให้โปร่งใสให้โปร่งนะครับ ดีไซน์ที่ทำงานใหม่ให้มีแผงกั้นนะครับให้โต๊ะทำงานอยู่ห่างๆนะครับเห็นไหมครับนี่คือหลักการเดียวกันคือการเว้นระยะห่างนะครับส่วนมาตรการทางสังคมนะครับที่หนักไปกว่านี้ก็คือการบังคับมีกฎหมายบังคับให้อยู่บ้านปิดเมืองนะครับบังคับให้สวมหน้ากากอนามัยสิ่งเหล่านี้คือมาตรการทางสังคมครับส่วนมาตรการที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับสำคัญที่สุดคือมาตรการทางสาธารณสุขครับก็คือป้องกันและค้นหารักษาและควบคุมครับป้องกันเมื่อกี้เรียนแล้วทุกคนช่วยกันป้องกันครับส่วนการค้นหาเป็นหน้าที่ของสาธารณสุขครับแล้วก็แอปไทยชนะนะครับแพลตฟอร์มไทยชนะนะครับเมื่อมีการรักษารักษาให้โรงพยาบาลครับแล้วก็ควบคุมในวงกว้างให้อยู่เป็นอย่างนี้ครับให้ไม่มีการระบาดเช่นนี้ครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็จะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยและเป็นที่น่าอยู่ของเราเป็นที่น่าเชิดตาชูตาของประเทศในโลกของประเทศไทยนะครับในโลกนี้ครับที่ยังมี ที่ยังมีความวิกฤตในโลก COVID-19 อยู่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลหม่อมอาจารย์ครับถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับถ้าท่านมีความเห็นกรุณาให้เราทราบด้วยครับสวัสดีครับ